ปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสค่ะคุณผู้ชมทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้สั่งเปิดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสจัดระเบียบสังคมจับกุมร้านที่ลักลอบจำหน่ายน้ำกระท่อมพบว่าตั้งวงเล่นการพนันและสามารถยึดอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ได้อีกด้วยค่ะ ทางด้านของนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายสั่งการให้ที่ทำการปกครองจังหวัดเชียงรายนำโดยนายกองรบกระทุ่มนัดป้องกันจังหวัดเชียงรายสนที่กำลังฝ่ายปกครองและพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบร้านจำหน่ายน้ำกระท่อมจำนวนสองร้านได้แก่ร้านกระท่อมวัยรุ่นดูไบที่หมู่หกตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายพบว่าภายในร้านนั้นจำหน่ายน้ำกระท่อมที่มีฉลากอย.กำกับและน้ำกระท่อมแบบต้มเองโดยที่ต้มน้ำกระท่อมที่ห้องแถวอีกคูหาหนึ่งซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่ต้มน้ำกระท่อมพบว่ามีลักษณะที่ไม่ถูกสุขอนามัยและยังตรวจพบแมลงสาบในน้ำกระท่อมอีกด้วยค่ะซึ่งมีบุคคลแสดงตัวเป็นผู้ดูแลร้านจำนวนสองคน
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบร้านจำหน่ายน้ำกระท่อมชื่อร้านช่างเจโมดิฟายที่หมู่สามตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงราย ลักษณะเป็นร้านซ่อมรถ จากการตรวจสอบก็พบการลักลอบเล่นการพนันกว่า สิบ คน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมผู้เล่นพนันได้ หก คน มีเงินในวงพนันจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทครับ ผู้เล่นพนันบางคนหลบหนีเข้าป่าข้างทาง ซึ่งในวงพนันยังมีการดื่มน้ำกระท่อม ตรวจสอบภายในร้านก็พบผู้มีมาใช้บริการอีกกว่า ยี่สิบ คน และยังพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก และยาแก้ไอเด็กอีกเป็นจำนวนมาก พบว่ามีบุคคลแสดงตัวเป็นเจ้าของร้านหนึ่งคนครับ
ทั้งนี้จากการตรวจสอบทั้งสองร้านไม่พบใบอนุญาตในทุกประเภทและไม่พบหนังสือรับรองการแจ้งการสะสมอาหารตามพรบการสาธารณสุขและมีการจำหน่ายน้ำกระท่อมโดยฝ่าฝืนพรบอาหารค่ะจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้
ฮึกเหิมมากนะคะกรณีนี้
ใช่ครับ ถือว่า